คุณเคยรู้จักรักแรกพบไหม ครับ ผมก็ไม่เคยรู้จัก จนพบกับเธอ เชี่ย
อุ๊ยขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรครับ คือเดี๋ยวก่อน คือเราขอถ่ายรูปได้ไหม พอดีว่ารุ่นพี่เขาให้ถ่ายรูปเพื่อนปีหนึ่ง
แล้วรู้ได้ไงว่าเราอยู่ปีหนึ่งอะ
ก็ ป้ายชื่อ แล้วเราขอถ่ายได้ใช่ไหม
อ๋อได้ดิแต่ขอให้เราถ่ายสวยๆนะถ่ายสวยๆนะ
โอเคครับ หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยว คือเราขอไลน์หน่อยไว้ได้ไหม
ทำไมอ่ะจะจีบเราเหรอ
เปล่าส่งรูปให้นี่แหละ แล้วถ้าเราจะจีบจริงอะเราจีบได้ปะ
เอาไหมละลายอ่ะเอามาเร็วเดี๋ยวจะให้
เดี๋ยว
แล้วนายชื่ออะไรอ่ะเรายังไม่รู้จักชื่อนายเลย
อ๋อเราชื่อนนท์เรียนนิเทศอะ
เอาเรียนคณะกับเราเลยเราเรียนการแสดงนะ
เราถ่ายภาพ
งั้นเราไปก่อนนะ
นั่นเป็นครั้งแรกที่เราได้เจอกัน เรามักจะไปไหนทำอะไรด้วยกันเสมอ เรียกได้ว่ามีปริมที่ไหนก็จะมีผมที่นั่น เราจะห่างกันแค่ตอนเรียนเท่านั้น
ถวาย
เพื่อนขอยี่สิบดิ
เฮ้ยบอกตรงบอกตรง
บอกตรงเพื่อนขอยี่สิบ
ไอ้เหี้ยดูมาเหมือนกันนะสัส
เป็นทุกคนยกเว้นตัวเอง
ทำอะไรกันอยู่จ้าหนุ่มๆ
ก็เห็นกันอยู่ทักพางเนี่ย
อ้าวถามดีๆกูถามดีๆ ได้เห็นอยู่มันทำอะไรกัน มากับกู
เมื่อพวกมึงมาเจอกับกูโดยไม่ได้นัดหมาย วันนี้กูก็จะแสดงบทเพลงให้
เชียร์ความเฟี้ยวแล้ว
พอได้ปะ
ทำไปร้องก็พอละ
โอเคพักเที่ยงแล้วอืมกินข้าวกันยัง
เออหิวอ่ะก๋วยเตี๋ยวด้วย
ส้มตำ
ก๋วยเตี๋ยว
เมื่อวานกินไปแล้วจะกินส้มตำวันนี้
ส้มตำส้มตีน
หยุดหยุดขอชุบกันเลย
อ่าดีกว่า
ชุบ
นะ ก๋วยเตี๋ยวเท่านั้น
มึงกินอะไรนะ
ก๋วยเตี๋ยว
มึงจะกินอะไรนะ
ก๋วยเตี๋ยว
มึงจะกินอะไร
อยากกินผัดไทย
ผัดไทยนะ เพื่อนเขาอยากกินผัดไทย
แล้วกูชุบทำไม
ไปทุกคนลุกเพื่อนเขาอยากกินผัดไทย
ก๋วยเตี๋ยวได้
เร็วเร็วมาเร็วผัดไทยผัดไทยผัดไทย
แล้วมันชุบกันอ่ะ ก็คือมันตามเลย
เออเข้าไปกันบ้านอะไร
มาแล้วจ้าคู่ขวัญคณะเรา
พวกมึงอ่ะตัวติดกันตลอดเลยสองคนเนี่ยเขาคิดว่าเป็นแฟนกันหรือมั้ง
หรือว่าจริงๆเราควรจะคบกัน
โอ้ยแค่กินแล้วก็จะอ้วนแล้วไปเร็ว
เจอกันเจอกัน
ไปเรียนไปเรียนไปเรียน
ไปเรียนไหนก็เรียนปะ
ไปแม่ค่ะ
เออกูรู้
เดินไปก่อนไปก่อน
ได้เพื่อน
เฮ้ย ทำอะไรวะ
อะไรของมึงเอามาเพื่อน
เฮ้ย
ไม่ดูอะไรไม่ถ่ายรูปมึงหรอก
มึงชอบปิมเหรอวะ
อะไรใครชอบ
ดูเนี่ยในรูปเนี่ย มีรูปไอ้ปิม
ก็มีเพื่อนทุกคนปะวะ
มึงดูมึงดู มีเพื่อนไหมมีแต่รูปปิม มึงชอบมันก็บอกมันไปดิวะ
ไม่กล้ากูกลัวว่ะ
กลัวอะไรวะ
กูกลัวจะเสียปิมไป ถ้าหนึ่งเราเลิกกัน
เฮ้ยมึงชอบเขาแล้วอ่ะมึงต้องยอมรับเรื่องนั้นให้ได้ดิวะ
เออ กูจะรอดู
เอ้ยเอาวะเพื่อนกู กูจะช่วยว่ะ มึงนี่นะคนเรื่องเยอะให้ชอบมึงไม่ชอบไอ้ปิม เอาใจช่วยเว้ย
มาได้ไงเนี่ย
เอาของกินมาส่งผู้ป่วย
วางไว้เลยเดี๋ยวกินไม่ไหวไม่ไหวจะนอน
No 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 ไม่ได้ไม่ได้ลุกมาเร็ว
เออค่อยกิน
อร่อยปะ
อะไรอยู่
กินกินไปมันจะได้หายป่วย มึงชอบกูเหรอ ดูรูปดิ มีกูด้วยแต่กูเยอะกว่าเพื่อนอีก ชอบกูเหรอ
วันเสาร์นะ ลองหลังมาเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมือมือมือ
ทำไมทำไมกูจับไม่ได้
แปลกๆคบกันปะเนี่ย
ไม่ได้แอบนะก็ครบเลย
เฮ้ย
แรงมาก
เฮ้ยต้องอย่างนี้ดิวะเพื่อนกู ขออนุญาตนะครับ
อืม
อ่ะงาน
เขาสั่งอะไร
โอ๊ย จะถามเขาเองไหม
เรื่องงานอะช่างเถอะ
เออ
เล่า
เรื่อย เรียนก่อน
กี่โมงอะ
เขาสั่งใช่ไหมเนี่ยน่าจะยากหรือมั้งอันเนี้ย
เอาเลย
เธอทำอะไรอยู่อะ
ทำต้มยำไงชิมให้หน่อย
ไหน
เป่าก่อนนะ เป็นไง
ขอแบบแซ่บๆได้ปะ
ได้เลย
ไม่ใช่ต้มยำนะ
ต้มยำเนาะ
ใส่ใส่ไป ใส่ชามได้แล้วมั้ง
โอเค
อันนี้เขาใส่ให้กัน
เขาใส่เอง
เขาใส่ให้
ไม่ต้อง รอยกรอยกพอ
น่ากินจังเลย
แน่นอนอยู่แล้ว
เดี๋ยวลองกินหน่อยดิของเธอ
ชิมชิม
ได้อยู่หรือมั้ง
กินสุกี้กับต้มยำ
ก็เขาชอบกินอ่ะ ไม่ใช่สุกี้นะ
อ๋อชอบกินต้มยำ
ของเธอก็น่ากินเหมือนกันนะเนี่ย
ชิมไหมล่ะ
ไม่ใช่ข้าวนะ
จะให้กินข้าว
กินข้าวไปปะ
กินสุกี้กับต้มยำถ้าจูจูขึ้นมา
คนมันอยากกิน
รีวิว
ก็เข้ากันดี
โอ้เข้ากันดีเนาะ
แล้วใครเป็นคนทำอ่ะ
ก็ต้องปิมคนสวยอยู่ละ
จ้าเชื่อ ขอหมูหน่อยแล้วกัน เต็ม
เฮ้ย จะถ่ายไม่บอกก่อนนะจะได้โพสท่าสวยๆรอ
แค่นี้ก็สวยแล้ว
นี่
นะ
นี่ดีกว่า
อันนี้ทำเองเหรอหรือซื้อมา
ทำเอง
เฮ้ยไหนลองนะ
ชิมไปแล้วคำหนึ่งอะ
อืม อืม ก็อร่อยอยู่
เป็นไง
อยากกินสับปะรดอะ
มีสับปะรดด้วย เอาชิ้นนี้แล้วกัน
มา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 
อืม หวานปะ
อืม หวานเจี๊ยบ คิดถึงเขาปะ
คิดถึงแหละมั้ง
คิดถึงเขามากปะ
อืมมากเลย
ช่วงนี้ว่างไหมอ่ะมาเล่นหนังให้พี่หน่อยดิเดี๋ยวพี่เลี้ยงขนม
อ๋อว่างค่ะแต่ว่าเป็นวันไหนคะ
ประมาณอีกสองอาทิตย์อ่ะเนี่ยเดี๋ยวดูบทก่อนก็ได้ แต่พี่ว่า น่ารักแบบน้องอ่ะน่าจะเล่นได้อยู่แหละ
อ๋อ
เปม
เอ้า
ทำอะไรกันอะ
มาแล้วเหรอ พอดีว่าพี่โอมาขอให้เขาไปถ่ายหนังที่พี่เขาจะถ่ายอ่ะ
แล้วเสร็จแล้วใช่ปะ
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้ว
งั้นขออนุญาตพาแฟนผมกลับนะครับ ไป
เอ้ยดึงแรงไปเปล่า
ขอบคุณที่เป็นห่วงแฟนผมครับแต่ไม่ต้องมายุ่ง
เออปิมไปก่อนนะคะพี่โอม
กลับ
จะลากเราออกมาแบบนั้นทำไม
ทำไมอ่ะคุยเสร็จแล้วไม่ใช่เหรอก็กลับดิจะอยู่ทำไม
ก็เราบอกแล้วว่าเรากับพี่เขาคุยกันเรื่องงาน
พูดแต่เรื่องงงเรื่องงานแล้วทำไมต้องลูบหัวกันด้วย
แต่มันไม่มีอะไรเลยนนท์หัดแยกแยะหน่อยดี
แต่เราไม่ชอบ
เราก็ไม่ชอบเหมือนกันที่เราไม่มีเหตุผลแบบเนี้ย
โอเคก็ได้ เรายอมรับว่าเราอ่ะไม่มีเหตุผล แต่เราก็ไม่ชอบอยู่ดีที่เธอไปยุ่งกับไอโอนั่น
อืมคราวหน้าเราจะระวังตัวมากกว่านี้แล้วกัน แต่นนท์มั่นใจได้เลยว่าเรากับพี่โอมจะไม่มีอะไรเกินเลยแน่นอนเราสัญญา
ก็ลองมีอะไรกันดูดิ เราน่าจะโกรธปิมมากด้วย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ต้อง
เอาอย่าโกรธส
เขางิอนอยู่
ก็ไม่ต้องงอนแล้ว เร็วๆเดี๋ยวพาไปกินโจ๊ก
อืม
เด็กแล้วมึงเนี่ย
โอ๊ย ชอบกูปะเนี่ย
ก็เชี่ยแล้ว มาแก้นี้ต่อ
นนท์เขาเอาขนมมาให้อ่ะ ทำอะไรกันอยู่อ่ะ
อ๋อกำลังเตรียมงานกันอยู่อะ
อ๋อ งั้นนี่นะเขาซื้อมาให้
แล้วเธอไปไหนอะ
อ๋อ เดี๋ยวเราไปเรียนต่ออ่ะ ไปแล้วนะ เอาเจอแล้ว ขอบคุณนะคะที่วันนี้มาส่งปิมขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ได้แล้วแฟนไม่ว่าเหรอถ้ารู้ว่าพี่มาส่ง
อ๋อ พอดีว่าน้องเขาทำงานอยู่ที่คณะค่ะ เลยให้ปิมกลับก่อนขอบคุณอีกครั้งนะคะ
อืม โอเคไว้เจอกันใหม่
ค่ะ อุ๊ย
เป็นไรอ่ะ
อ๋อพอดีว่าฝุ่นมันเข้าตา
ไหน
เฉยๆค่ะ
เดี๋ยวพี่ดูให้ ก็ไม่เห็นมีอะไรนี่
น่าจะหายแล้วค่ะ
อืม
ทำอะไรกัน ลงมานี่
นนท์ เธอใจเย็นๆก่อนดิ
มึงทำอะไรแฟนกู เขาถามว่าเธอทำอะไรกัน
ฝุ่นมันเข้าตาเราเฉยๆ
ไม่ใช่แบบที่เขาเห็น
เธอใจเย็นๆก่อนดิ
ทำอะไรกัน
เราไม่ได้ทำอะไร
เฮ้ยมึงทำแรงไปเปล่า
ไม่ต้องยุ่งแฟนกู
เธอใจเย็นก่อน เออขอบคุณอีกครั้งนะคะพี่โอมส่วนเธอมากับเรา
ทำไม เล่ามาทำไม ทำไม เราไปขัดขวางความสุขของเธอในการจูบมันเหรอ
แต่เรากับพี่เขาไม่ได้มีอะไรกัน
ยังปฏิเสธอีกเหรอขนาดนี้แต่เธอบอกว่าจะไม่ยุ่งกับมันไง
แต่ว่าเราต้องทำงานกับพี่เขาไงนนท์
ไม่ใช่ทำงานแล้วมั้งขนาดเนี้ย
แล้วเธออะเธออะนนท์เธอกับอีนั่นอะ ทำไมต้องทำงานด้วยกันใกล้ขนาดนั้นอะ
ก็ไม่เท่ากับเธอหรอกที่ไปจูบมันอะ
เราบอกว่าเราไม่ได้จูบไงวะหรือว่าเธอต้องการให้เรากับพี่โอมมาจูบกันเออเรากับพี่โอมกำลังจะจูบกันแล้วเราก็เกือบจะพาพี่โอมมาขึ้นมาที่เนี่ย ทำไม ต้องการที่แบบนี้ไม่ใช่หรอนนท์ไม่ใช่หรอนนท์ต้องการที่แบบนี้ไม่ใช่หรอ จริงๆแล้วเราอะเป็นแค่เพื่อนกันมาก่อนด้วยนะ หรือว่าเราต้องการอย่างนั้นกลับไปเป็นเพื่อนเหมือนเดิมปะล่ะ
เขาน่ารักเนาะ
ใครทักมามึง
ขอไลน์ดิ อยู่กันดิ
เพื่อน เฮ้ย
เอ้ย
ขอไลน์หน่อยได้ไหม
เราเหรอ
อืม
ได้ดิ
อืม แล้วอีกแล้ว
มาอีกแล้ว
เฮ้ยใจเย็นเพื่อน
ชื่ออะไรหรอ
เราชื่อนนท์
อยู่คณะอะไร
ซีทีนั่นน่ะ
เราปิ่นนะอยู่ออกแบบ
ก็ยินดีที่ได้รู้จักนะ
เหมือนกันนะ
อืม
เดี๋ยวเราไปก่อนนะเดี๋ยวคืนนี้เราทักไป
ได้
นี
เฮ้ย
่ หล่อจัดและน่ารักด้วย
ธรรมดาเพื่อน
อ่ะแล้วคนเมื่อวานอ่ะ
เฮ้ยไม่มี
มีวันเห็นอยู่แหม เยอะจัด เฮ้ยแต่คนนี้น่ารักจริง
จะไปไหนอะ
ร้านเหล้า
เราว่า เรามีเรื่องต้องคุยกันนะ
มีอะไร ถ้าจะชวนทะเลาะอีกอะไม่เอานะ
เราว่าเรากลับไปเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมดีกว่าวะ
อืม เอาที่เธออยากได้แหละ ปิ่ม ตกลงเราเป็นแฟนกันได้ยัง
ได้ดิ แต่ถ้าตอนเลิกกันจะกลับเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมได้ปะ
ได้ดิทำไมอ่ะ
สัญญา
อืม อ่ะก็ได้
ปล่อย
นิดหน่อยไม่ไม่ได้
ปล่อย ไปแล้วพอละ
ก็เราเป็นแฟนกันแล้วไม่ใช่เหรอ
ครับ ตั้งแต่เราเลิกกัน ผมกับปิม ก็ไม่เคยเจอกันอีกเลย จนถึง วันนี้ วันสำคัญของปิม
อุ้ย
เราพร้อมแล้วถ่ายเลยไหม
อืม วันนี้เธอ ดูสวยนะ
อืมพูดจาดีนะเนี่ยวันเนี้ย
มา
พิมพ์พี่เสร็จแล้วนะ
เสร็จอะไรกระดุมยังติดไม่เสร็จเลย อ้าว พี่ลืมไทยเหรอ
อ้าวพี่ลืมไว้ที่รถ งั้นเดี๋ยวพี่กลับไปเอาที่รถกันนะเดี๋ยวพี่จะไปรอด้านหน้านะ
ได้ค่ะเดี๋ยวปิมตามไปนะคะ
รีบตามมานะ
ได้ค่ะ
ปิม
มีอะไรป่ะ
คือ เรามีอะไรจะบอกอะ คือ เรายินดีด้วยนะ
ขอบคุณนะที่มาถ่ายรูปให้อ่ะแล้วก็ขอบคุณทุกอย่างเลยที่เคียงข้างเรามา วันนั้นที่เราเลือกอะเราไม่ได้เสียใจเลยนะ
เราขอให้ปิมมีความสุขกับ กับรักครั้งนี้นะ
อืมขอกอดหน่อยดิ นนท์ก็เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของเรานะ ปิมขอให้นนท์อ่ะเจอความรักที่ใช่นะ
โอ้ เธอ จะขอเธอเต้นรำสักครั้ง โอ้ โปรดเธอคนดี แค่เธอกับฉันในคืนนี้ โอ้ ให้เหลือแค่เพียงเสียงในเพลงที่ร้องบรรเลงในงานเต้นรำสุดท้าย แต่เสียงในใจกับเหงาลงไปไม่เหลืออะไรนอกจากในคืนนี้ โอ้ ขอให้เธอจำทุกท่วงทำนองที่เราเคยได้ร้องที่รักกันมานานสุดท้ายต้องจากกัน ฉันเองก็เข้าใจ แต่น้ำตาที่ไหล ก็เพราะยังคงรักเธอโอ้